หันหัวไปทางขวา สมมติเราจะเราจะเราจะโค้งซ้ายใช่ไหม เราจะหันขวาก่อน เพื่อเพื่อให้วงมันกว้างขึ้น แล้วก็หันซ้ายแล้วก็กดเบรกมือปุ๊บมันก็จะได้วงเห็นไหม เราก็เร่งต่อไปเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยสวยเลยทุกคนเนี่ยไปหันขวาหันซ้ายกดเบรกมือ เร่งต่อเบรกมือนี่แตะเฉยๆนะทุกคนแตะ แตะนิดนึงให้รถมันพอแบบ นี่ปึ๊บเห็นไหมนี่จะสวยเลยเห็นไหม เอาละเสร็จไปอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้ก็เป็น Supra สองพันยี่สิบ นะครับผมโอ้คันนี้แบบโคตรเท่เลยถูกใจมากนะครับ ก็ลุงก็จะทำเป็นลายแบบ wrap ดำเนาะดำแบบดำแดงหลังคาดำเออ แล้วป้ายทะเบียนก็เอออะไรเนี่ยสวยครับ ล้อก็สวยลงตัวมากนะทุกคนเออคันนี้ลุงจะทำลุงจะมาสอนทำรถ drift นะจากเอ่อ Supra คันนี้นะทุกคน ด้วยเออเขาเรียกว่าอะไร เดิมๆนะรถเดิมๆนะเออทุกคนทุกคนกดตรงนี้นะทุกคนมันจะมีเห็นไหมรับเงินอะไรเงี้ยกดได้นะทุกคนนะเออมาเรามาดูสูตรจูนแล้วแล้วก็สูตรเครื่องกันนะทุกคน เครื่องก็ไม่มีอะไรนะเครื่องสองแสนนะครับทุกคนเออก็ซื้อไปนะครับ เทอร์โบสองแสนนะครับล้อออฟโรดนะฮะอันแรกนะฮะแล้วก็ท่อนะครับผมชิปเบรกเกียร์ซื้อทุกอย่างนะครับผมอ่า ครบนะครับแล้วก็มาดูสูตรจูนฮะก็ไม่มีอะไรนะครับสูตรจูนก็เนี่ย เลื่อนเลื่อนข้างบนมาแค่เลื่อนข้างบนตัวเดียวนะฮะมามาที่สองจุดสามศูนย์นะครับ บนบนสุดเนาะเออ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะเออตัวนี้ก็เลื่อนให้สุดนะครับตัวนี้ ล้อนะครับเพื่อจะทำรถ drift นะอืมตัวนี้ก็ไม่มีอะไร reset reset ไปอ่าโอเค ก่อนอื่นนะฮะทุกคนเห็นไหมตรงนี้เปอร์เซ็นต์ล้อนะครับศูนย์เปอร์เซ็นต์นะฮะเอ่อลุงได้มาไปทำการ burn ยางแล้วนะฮะ burn ยางไว้จนเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะเรามาดูกันครับว่าคันนี้จะ drift ดีแค่ไหนนะฮะลุงไปลอง drift มาแล้วนะโอ้โห drift ดีมากนะรุ่นนี้แบบชอบเลยแบบเอาไปแข่ง drift ได้เลยอ่ะเออ แล้วแบบว่าเหมือนในหนังเลยนะในในหนังอะไรการ์ตูนนะที่พ่อของ พระเอกอ่ะที่มันขับรุ่นนี้แหละเออมา เดี๋ยวเรามาทำการ drift กันนะครับไปด่านนี้เลยนะครับ City ทู นะครับ ดูซิว่ามันจะ drift ดีไหม อ่าโอเคเข้ามาแล้วนะทุกคน โอ้ป้ายทะเบียนเด่นมากนะทุกคนดูดิโคตรสวยอะ เอออะไรครับเนี่ย ลงตัวมากคันนี้บอกเลยลงตัวมากอืมลงตัวมาก เดี๋ยวไปทำการ drift กันก่อนนะฮะตอนนี้ล้อมันเหลือศูนย์แล้วทุกคนเห็นไหม ดูตรงนี้เห็นไหมเรา burn จนยางเหลือศูนย์แล้วซ้ายขวาเนี่ย ถ้ายังถ้าใครยัง burn ไม่ไม่ไม่ถึงศูนย์ก็มันจะ drift ยากนะทุกคน อ่าดูลอง drift ดูนะ drift เข้าตึกนะทุกคนนะ เราต้องกะระยะระยะนะทุกคนนะพอเราจะเลี้ยวเนี่ยเราก็กดเบรกมือนิดนึง เห็นไหมมันก็จะ drift เข้าแล้วพอพอมันพอเรา พอหัวเราเข้าเนี่ยเราก็เร่งคันเร่งต่อนะทุกคนนะ อ่ะลองดูนะ อันนี้อันนี้เลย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 ไม่ มันต้องไม่เลยนะทุกคนมันต้องแบบ คือเลยพูดง่ายกด drift เหมือนของจริงเลยทุกคน drift drift เหมือนแบบ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันอาจจะดังไปหน่อยนะ drift drift เหมือนของจริงเลยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลุงขอใส่หูฟังแป๊บหนึ่งนะครับ จะชัดขึ้นหรือเปล่าอ่าโอเค คือ drift drift เหมือนของจริงเลยนะทุกคน drift drift เหมือน drift เหมือนรถจริงเลย drift เหมือนแบบ สมมติเราวิ่งไปใช่ป่ะเราจะเราจะเลี้ยวซ้ายเข้า drift ใช่ไหม กดเบรกมือนิดนึงเราเลี้ยวเลี้ยวก่อนนะเลี้ยวก่อนนะทุกคนเออจะสอน drift วันนี้มาสอน drift นี่ตรงนี้เขา drift กันเยอะๆนะทุกคนนี่ตรงนี้ตรงโรงพยาบาลเนี่ย สมมติเราจะไป drift ตรงนู้นใช่ไหมเราจะ drift ซ้ายเราจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหม อ่าแล้วกดกดเบรกมือก่อนถึงเห็นไหม แล้วก็เร่งต่อเห็นไหมทุกคน อ่ะ วิ่งไปใช่ไหมเราจะไป drift หลังรถดำนะกดเลี้ยวซ้ายแล้วก็กดคือเราต้องเลี้ยวก่อนนะทุกคนเราต้องเลี้ยวก่อน อ๋อทำไมพังวะ อ่ะพังมันจะ drift ได้ป่ะลองดูก่อนนะ เนี่ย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 ทุกคนเห็นไหม แต่ว่าตอนนี้มันรถมันพังมัน drift ยากหน่อยเราไปซ่อมก่อนเดี๋ยวไปซ่อมก่อนนะครับ อ่าอ่าอ่าโอเคทุกคนเออเดี๋ยวลุงจะบอกนิดนึงนะรถที่ใช้ drift ได้เนี่ยมันจะเป็นรถที่เราแต่งเครื่องครบทุกอย่างแล้ว เอช พี มันจะอยู่ที่เก้าร้อยยี่สิบห้านะทุกคน ถ้าเก้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ยคือ drift ได้เพราะว่ากำลังเครื่องมันพอนะทุกคนอ่ะเราไป drift หลังรถสีฟ้านะทุกคนอ่ะ พอก่อนถึงเราเลี้ยวซ้ายก่อนเลยเลี้ยวซ้ายแล้วกดเบรกมือครับเอ้าไม่ได้อันนี้ลุงก็ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่นะ อ่ะไป drift หลังรถสีฟ้านะครับอ่าพอเบี่ยงซ้ายแล้วกดเบรกมือนะครับ อืมมันเป็นอะไรนะทำไมมัน drift ไม่ได้อ่ะ ไปหลังรถสีดำนะครับ เบี่ยงซ้ายเบรกมือ ได้ไหมแล้วเร่งต่อนะครับเออเนี่ยเห็นไหมมันจะ drift ได้แล้วทุกคนไหม อ่ะไปหลังรถสีเหลืองนู่นนะ อ่า คลิกขวาไว้แล้วเบี่ยงซ้ายแล้วเราเบรกมือแล้วก็เร่งต่อนะครับ มามันก็จะ drift ได้นะทุกคนเห็นไหม สวยเลยนะทุกคนหลังรถดำนะครับเบี่ยงซ้าย drift เบรกมืออ่าเร่งต่อนะครับ ประมาณนี้เห็นไหม การก่อนการ drift นะหลังรถเหลืองนะครับ ขวานิดนึงแล้วเบี่ยงซ้ายเบรกมือแตะเบรกมือนิดนึงแล้วเร่งต่อนะครับนะ หลังรถดำนะครับอ่าเบี่ยงขวาเบี่ยงซ้ายเบรกมือเร่งต่อนะครับ ได้ไหมทุกคนเห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับ ไปนะครับหลังรถฟ้าเบรกมือเร่งต่อนะครับมันจะสวยนะถ้าเรากะจังหวะเก่งมันจะสวยนะทุกคน เห็นไหม หลังรถดำเบี่ยงซ้ายเบรกมือเร่งต่อ นี่นะจะสวยเลย วิ่งไปนะครับเบี่ยงขวาเบี่ยงซ้ายหันหัว ถ้าเป็นแบบการ drift แบบของจริงนะทุกคนมันเขาจะหันหัวก่อน หันหัวไปทางขวา สมมติเราจะเราจะเราจะโค้งซ้ายใช่ไหมเราจะหันขวาก่อนเพื่อเพื่อให้วงมันกว้างขึ้น แล้วก็หันซ้ายแล้วก็กดเบรกมือปุ๊บมันก็จะได้วงเห็นไหม เราก็เล็งต่อไปเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยสวยเลยทุกคนนะไปหันขวาหันซ้ายกดเบรกมือ เร่งต่อเบรกมือนี่แตะเฉยๆนะทุกคนแตะ แตะนิดนึงให้รถมันพอแบบ นี่ปึ๊บเห็นไหมนี่จะสวยเลยเห็นไหม นี่เห็นไหมล้อ ก่อนก่อนถึงโค้งเนี่ยเราจะ drift ก่อนนะแล้วเนี่ยมันจะสวยไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมสวยเลยอ่ะสวยเลยเนี่ยสวยเลยบอกเลยว่าสวยมาก นี่มันจะ drift ยากหน่อยเอาเราไป drift ขวามั่งไป หันหัวขวากดเบรกมือก่อนถึงโค้งนะทุกคน อ่ากดเบรกมือก่อนถึงโค้ง อ่าไปหลังรถนู้นนะ ก่อนถึงโค้งนะกดเบรกมือ อันนี้มันจะสิ่งกีดขวางเยอะหน่อย นะควันขโมงเลยทุกคนควันขโมง ไป หันขวาเบรกมือเบรกมืออ้าว คือเราจะเบรกมือเบรกมือจนกว่าจนกว่ารถจะเขาเรียกอะไรรถจะ เฉียงนะทุกคนพอรถเฉียงเราก็ปล่อยเบรกมือ แล้วก็เร่งต่อเห็นไหม สวยเลยสวยเลยเห็นไหมโอ้โหสวยเลย สวยเลย เบรกมือ อันนี้ยากหน่อย ควันขโมงเลยอ่าหลังรถฟ้านู่นนะทุกคน หันขวาเบรกมือโอ้โห เบรกมือจะแตะประมาณสักวิสองวิอ่ะทุกคน เร่งไป หันขวาเบรกมือ เร่งต่อไปแล้วเห็นไหมทุกคนเห็นไหม นะ หลังรถฟ้าโน่นหันซ้ายเบรกมือโอ้โหโดนนิดนึง อันนี้คือโดนนิดนึง อ่าหลังรถฟ้า หันซ้ายเบรกมือเร่งต่อ ไปเห็นไหมสวยแล้วสวยแล้วอ่าบิดขวามั่ง หันขวาเบรกมืออ้าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กำลังไม่ได้กำลังรถมันหมด กำลังรถมันหมด อ่าเดี๋ยวเราลองไป drift ดู drift ดูทางนู้นก่อน drift แบบโค้งๆนะทุกคนนะ drift แบบทางยาว ขวาเบรกมือไปแล้ว หลุดไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วแต่คนจะถนัดนะถนัดซ้ายถนัดขวาต้องฝึก อ่าเร่งไป อันนี้อันนี้ drift ทางยาวก็คือกดเบรกมือเป็นระยะระยะนะ กดเบรกมือเป็นระยะระยะ อันนี้ทางยาวมันต้องแบบใช้ความเร็วหน่อย ไอ้พวกนี้ต้องใช้ความเร็วหน่อย ต้องเลี้ยงนะทุกคนต้องเลี้ยงพวงมาลัยซ้ายขวา ต้องเลี้ยงอ่ะ อันนี้ drift ทางยาว คือเราเราสมมติเราโค้งซ้ายใช่ไหม เราก็ไม่ต้องไปเลี้ยวเยอะพอรถมันหันอยู่แล้วไงเราก็กดเบรกมืออย่างเดียว เนี่ยสมมติเราโค้งซ้ายก็กดเบรกมืออย่างเดียวมันก็จะสะบัด ตูดมันก็จะสะบัด เดี๋ยวเมื่อเราโค้งซ้ายใช่ไหม กดเบรกมือหน่อยนึงเร่งไปกดเบรกมือหน่อยนึงเร่งไปกดเบรกมือหน่อยนึงเร่งไปกดเบรกมือหน่อยนึง ให้รถให้รถมันมีความเฉียงเฉียงนิดนึง เออมันจะมันจะ drift สวยทุกคน drift เข้าโรงพยาบาลปั๊บมา ปึ๊บ drift เข้าไปเร่งต่อนี่ไปแล้ว สวยเลยอ่ะ ฝึก drift สักหน่อยหนึ่งนะทุกคนหลังรถฟ้านะทุกคน เบี่ยงซ้ายเบรกมือเอาเบรกมือไม่ได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวหลังรถดำ เบี่ยงซ้ายเบรกมือเร่งต่อ เออสวยสวย เขาอากินะจะมาแล้วเราต้องฝึก drift ไว้นะเบี่ยงซ้ายเบรกมือโอ้ยอันนี้อันนี้วงแคบไปต้องตีวงกว้างๆไว้หน่อยนะทุกคนเนี่ยสมมติเราเราจะไปหลังรถฟ้าใช่ไหม ตีวงกว้างเลี้ยวซ้ายเบรกมือเร่งต่อ ปล่อยเบรกมือนะทุกคนเบรกมือแค่แตะเฉยจำไว้เบรกมือแค่แตะเฉย ไปหลังรถขาวเบรกมือ drift เสร็จเร่งอ้าวโดน โอเคก็จะประมาณนี้ทุกคน ก็สนุกสนานกันเลยทีเดียว นี่ก็จะประมาณนี้อ่าทุกคนก็สามารถไปแต่งได้นะทุกคนเดี๋ยวจะบอก รุ่นแต่ละรุ่นนะทุกคนนะนี่สวยไหม จะบอกรถแต่ละรุ่นนะทุกคนนะไอ้รุ่นรุ่นเนี้ย Supra เนี่ย ที่พี่แต่งได้เนี่ยเพราะว่า เอช พี มันขึ้นไปสิ่งสามร้อยเห็นไหมแล้วมันก็มีเครื่องสองแสนนะทุกคนไอ้พวก เอช พี ที่แบบสามร้อยขึ้นไปเนี่ยหกร้อยก็ได้เนี่ย เนี่ยพวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวก เอช พี ที่มัน อย่างเงี้ยห้าร้อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยลองเข้าไปดูซิว่ามันมันมันจะสามารถ ลงเครื่องได้ไหมเนี่ยอ่ะลงเครื่องสองแสนนะทุกคน เครื่องสองแสนเทอร์โบสองแสนล้อ ท่อชิป ดิสเบรกเกียร์ อินเตอร์คูลเลอร์ท่อ เนี่ยเห็นไหม เอช พี มันจะเป็นหนึ่งเก้าห้าเห็นไหมทุกคนแล้วมันจะสามารถทำรถ drift ได้ทุกคน เนี่ย เอช พี หนึ่งเก้าห้าเห็นไหมทุกคน เนี่ยดู เอช พี ตรงนี้นะ เนี่ยเราก็ทำรถ drift ได้แล้วแค่นี้ก็ทำรถ drift ได้แล้วเออแล้วแต่แค่เราไป burn ยางให้มันเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ยางมันร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมทุกคนไป burn ยางอ่ะถอยหลังใส่กำแพงอ่ะเรื่อยๆให้มันเปอร์เซ็นต์มันลดลงอ่ะก็ใช้ประมาณประมาณสิบนาทีนะประมาณประมาณเย burn อ่ะเออแล้วตัวนี้ก็ reset reset ใช่ไหมเราจะทำรถ drift เราต้องเอารอบให้มันจัดหน่อยก็เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยสองจุดห้าหรือใกล้ๆแถวแถว เส้นไอเกียร์หนึ่งอ่ะเราก็อยู่ประมาณเนี้ย แค่นี้ก็ได้แล้วรถ drift นะทุกคนอันนี้ก็เอาสุดนี้ก็ได้อ่ะอันนี้ก็อยู่กลางนี้ อันนี้ก็สุดเลยก็ได้ อันนี้ก็อยู่สุดเลยเห็นไหม นี่แค่นี้ก็ได้แล้วรถ drift ทุกคนเนี่ยเนี่ยแค่นี้ก็ drift ได้แล้วทุกคนง่ายมาก อันนี้ก็ reset reset ไป นะ เออ ก็ประมาณนี้ทุกคนเนี่ย รถ drift ที่จะทำรถ drift ได้ก็ เอช พี หนึ่งเก้าห้านะ เอ้ยเก้าสองห้านะทุกคน อ่ะโอเค ลุงก็จะมาสอนประมาณนี้ เดี๋ยวรอบหน้ามาสอนกันใหม่นะ นี่ลุงสามารถเข้า Open World ได้นะทุกคน เข้าไปแบบขายรถทองอ่ะ เออเนี่ยมีคนมาทำรถทองขายไหม คันละพันโหอย่างนี้ลุงก็ทำเป็นที่แต่ลายสวยอยู่นะ อืมเดี๋ยวไปดูคันต่อไป มันมีหลายคันนะทุกคน อุ้ยคันนี้คนไทยทำปะวะ เป็นลายพญานาคนะทุกคน คันละพัน โอ้ คนไทยทำปะวะ มีฝรั่ง เนี่ยเอารถเข้ามาขายได้นะทุกคน เดี๋ยวลุงว่าจะทำรถมาขายเหมือนกันนะ เออ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นลุงด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงเข้ามาแจกรถมาสอนอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมนะครับหนึ่งกิจกรรมนะที่ลุงแบบอยากเล่นก็คือวิ่งเปรี้ยวนะทุกคนนะ เออ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลุงอธิบายให้ฟังนะฮะ อ่า กิจกรรมกีฬาสีนะครับผม กีฬาสี เอส ดี วัน นะ จะเกิดขึ้นที่นี่นะทุกคน มันเป็นการกิจกรรมวิ่งเปรี้ยวนะทุกคน เออ คันหนึ่งจะจอดตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวอาจจะหาแบบที่ใหม่ก็ได้นะ คันหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่ คันหนึ่งคันที่แบบเข้าแข่งใช่ไหม เราจะอยู่ตรงนี้ ส่วนอีกคันหนึ่ง ส่วนอีกคันหนึ่งที่จะแข่งนะ เป็นการเขาเรียกว่า drift วิ่งเปรี้ยวนะทุกคน อีกคันหนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้นะทุกคนนะ เออ นี่ อ่า เราจะอยู่กลางๆก็ได้อะ อยู่กลางๆ กลางๆก็ได้นะ ประมาณนี้ทุกคนเนี่ย เออ แถวๆนี้แหละ อ่า สองคันนู้นก็อยู่ฝั่งนู้น คันนี้ก็อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม พอลุงก็จะอยู่ตรงกลาง ลุงบอกว่า ห้าสี่สามสอง เริ่ม เริ่มไปได้อะไรเงี้ย ก็เริ่มแข่งได้ก็ ไอ้คันนู้นก็จะวนขวาเห็นไหม วน วนขวา วนขวามานู่นนะทุกคน วนขวามานี่ คันนี้ก็จะวนขวาไปนู่นนะทุกคน ไล่กัน ใคร ใครโดนไล่ชนก่อนน่ะ ก็คือแพ้ไปนะทุกคนนะ จะวนรอบนี้ เออ วนรอบนี้นะ เดี๋ยวจะลุงจะลองวนให้ดูสักรอบหนึ่งนะ ลุงกลัวว่าจะอธิบายไม่ถูก เดี๋ยวเราก็วิ่งมาแล้วก็ drift โอ๊ย อ่า เนี่ย อ้อมนี้ไป คือเราก็วิ่งธรรมดาก็ได้ หรือจะ drift ก็ได้เนี่ย อ้อมนี้ไป คือใครโดนไล่ตูดอ่ะ เนี่ย drift ไป ใครโดน ใครโดนไล่ ไล่หลังนะทุกคน ก็คือแพ้ไป ใครโดนชนอ่ะ พูดง่าย ใครโดนไล่ตูด วิ่งเปรี้ยวอ่ะ เออ เนี่ย drift ไป นี่ อ้อมใหญ่มาเลย นี่ ใครโดนแบบว่าโดนไล่จี้ตูดก่อนก็นั้นก็แพ้ไปนะทุกคนนะ ประมาณนี้ นะ ใครจะ drift ก็ได้เนี่ยเห็นไหม drift ก็บืด drift ไป มันจะมีเสานี้เนี่ยมันจะยากหน่อย ใครอยาก drift ก็ drift ไปนี่ drift ไป ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะทุกคน drift ไป ใครใครโดนชนก่อนก็แพ้ไปพูดง่ายใครโดนน็อกรอบก่อนอ่ะ drift ไป ดิฟไปดิฟไป โอเค ประมาณนี้ทุกคน นี่แหละ เดี๋ยวเรามาแข่งวิ่งเปรี้ยวกันนะทุกคนนะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับผม โอ้ คันนี้ภาคภูมิใจมาก คันนี้จะเป็นรถ drift ของพี่นะแบบที่เอาไว้ drift แข่งนะ เออ อยาก อยากเจอกับ clan อื่นนะแบบใคร drift เก่งๆก็ ก็มาดิครับ ใครอยาก แต่ลุงยัง drift ไม่เก่งนะ เออ ใครแบบ ใครเด็บ drift drift เก่งๆก็มาดิครับ อะไรเงี้ย อ่ะ ลุงเดี๋ยวขอฝึก drift ก่อนนะครับทุกคน สะบัดตูดไป แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวลุงขอ drift เล่นก่อนนะทุกคน ไปแล้วครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า วู้ฮู้ drift ยังไม่เป็นเลยจะไปท้าเขา drift <laughs> โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ จุกรู เท่จัดคันนี้ ขอถ่ายรูปก่อน เฮ้ย เปิดฝากระโปรงได้ด้วยเหรอวะคันนี้ เออเท่ว่ะ เออ เปิดฝากระโปรงได้ด้วย โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย let's go.